สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะจากไอ้ไหลฝากถึงเอ่อร้อยเอ็ดฝากถึงน้องบูม บูมบอกว่ามีพี่ชายเมื่อพร้อมวันนี้ดอกกระทือพัทยาฝากถึงน้องบูมอีกถ้าบูมได้ยินแล้วอาจจะพูดว่ามีพี่สาวเมื่อพร้อมดอกกระทือบอกว่าเขาไม่เคยไปขอร้องอะไรน้องบูมค่ะ
ป้ายาน ไม่ด่าเด็ก ก็เราจึงบอกไงการที่ป้ายานด่าเด็กด่าพ่อแม่คนแก่มันสืบเสียมันเสียบุคลิกมันเสียคุณภาพ นะคะมาจะมาทำให้เสียศูนย์อ่ะเขาดูไม่ดี การที่ป้าไปด่าพ่อแม่นั่นคือพ่อแม่ของเสียศูนย์คนที่มองดูแล้วไม่ดูไม่ดีคือเสียศูนย์ไม่ห้ามหรอ
ดิฉันว่าแปลกนะคะคนที่เป็น เอฟ ซี พอตอเข้าเส้นเข้าข้างไข่ข้างแคมอะไรขนาดนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะ เวลาที่เขาถามว่าตอนไอ้ขาหมู วิพากษ์วิจารณ์ว่าตาชาญเรียกตาชาญยายสมควรยายละเอียงยายละเบียงตาลำเอียงยายลำเอียงอะไรสารพัดเนี่ย หรือตอนที่มีคนฝั่ง ไอ้พวยไอ้พวกเจ็ดประจันบานตอนนู้นที่บอกว่าพวกโคตรเง่าสักราชตระกูลหลาโพเป็นงูเห่าเนี่ย พอมีคนถามว่าคุณไม่ห้ามเขาหน่อยเหรอไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ย เอฟ ซี ก็จะมาบอกว่าป้าเขาห้ามไม่ได้ป้าเขาจะไปห้ามไม่ได้ยังไงทุกคนมีสิทธิ์จะพูดมีสิทธิ์จะคิดป้าห้ามไม่ได้ ถ้าสาวิตรีพูดประโยคเดียวกันพวกคุณก็จะไม่เชื่อแล้วมึงไปกอดกอดทำไม ไอ้พวยก็โทรไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจเจ้าปู่ไอ้ธนงไอ้ธนันก็ด่าตาชาญยายสมควรช่ำๆอยู่ไม่ใช่หรือ ตอนนั้นทั้งลาเต้หรือมุนี ก็ด่าอยู่ไม่ใช่หรือ ก็ยังไปให้กำลังใจกันได้แต่ไม่มีใครว่าเลยว่านี่เป็นการส่งสัญญาณ ให้ด่าพ่อด่าแม่ อีเถิกก็พูดเองเรื่องแม่มาทำกิริยาสถุนไม่มีใครว่าอะไรสักคำหนึ่งแต่สาวิตรีไม่เคยได้พูดอะไรออกมาดิฉันเคยจ้วงจาบยายสมควรไปครั้งหนึ่ง กราบขอโทษไปแล้วที่เหลือคือการวิจารณ์แต่พวกคุณยังใช้คำว่าด่าพ่อด่าแม่ดิฉันด่าตาชาญตรงไหนคะดิฉันด่าด่ายายสมควรตรงไหนแต่ดิฉันถามยายสมควรว่าไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ ลูกสาวไปขอร้องให้บอกกับลูกชายหน่อยบอกน้องหน่อยได้ไหม ด่าหนูหยาบคายเกินไปแล้ว แม่หัวเราะ ว่ามันก็พูดตลกดีนี่ แล้วคุณจำคลิปอันนี้มีคลิปออกมาเลยว่ายายสมควรพอตามาขอว่าให้ไปบอกไอ้ไหลหน่อยสิ ว่าด่าสมพรมากไปแล้วยายสมควรเถียงช็อตๆว่า มันก็ด่ากันไปด่ากันมาสมพรก็ด่าไอ้ไหลเหมือนกัน คุณจำพวกนี้ได้ไหมคะการที่ฉันเอาแบบนี้มาพูดแล้วมาตั้งคำถามว่าคุณยายค่ะ คุณยายคิดยังไงถึงพูดอย่างนั้นออกไป ไอ้ไหลเอาไม้ไปจ่อแล้วคุณยายก็พูดว่าลูกสาวคุณยายไม่รักเรียนไปเรียนก็คิดแต่จะติดผู้ชายอันนี้คือ สิ่งที่แม่ควรทำเหรอคะอันนี้คือคำด่าเหรอคะ อันนี้เรียกว่าด่าเหรอคะ ถ้าคุณมีปัญหาว่าดิฉันด่าพ่อด่าแม่ ของสาวิตรี สาวิตรีเขาปวดใจ แต่เขาห้ามฉันไม่ได้หรอกค่ะเพราะฉันไม่ได้ด่า ในเมื่อไอ้ไหลเอาเรื่องแบบนี้สิ่งที่แม่มันพูด พ่อมันทำออกมาออกสื่อแบบนี้ ดิฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนกับที่ อีธานเคยบอกว่าสาวิตรีแสดงออกในที่สาธารณะก็ต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้เพราะฉะนั้นตาชาญยายสมควรแสดงออกในที่สาธารณะ ก็ต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้เหมือนกันค่ะไม่มียกเว้นว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นโคตรเหง้าสักกลาดของใครดิฉันคิดว่าดิฉันซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริงเท่านั้นเองค่ะ ดิฉันซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริง อียานด่าเด็ก ดิฉันเคยบอกว่าดิฉันเคย ทำผิดแล้วก็ เรียก เจ้าคนโตว่าไอ้โรคจิต เรียกเจ้าคนเล็กว่าไอ้ค่อมอันนี้ผิดอันนี้ไม่ดีตบปากค่ะ พยายามจะตั้งสติให้ได้ แต่การที่ดิฉันตั้งคำถามกับแม่เขาว่าเมื่อไหร่จะพาลูกไป หลังลูกมันจะเสียนะแบบนี้ หรือการที่เขาเอาลูกเขาออกมาอวดแล้วก็พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ดิฉันตั้งคำถามว่าลูกคุณจะรับได้ไหม คุณก็เห็นหน้าลูกคุณเวลาคุณถ่ายคลิปบังคับให้ลูกทำนั่นทำนี่มันก็เห็นอยู่ว่าหน้าลูกคุณไม่พอใจ ลูกคุณจะมีความสุขหรือเปล่าที่คุณทำแบบนี้ด่าเด็กตรงไหนคะ ไอ้ขาหมูขับรถไว ขึ้นไลฟ์ไปด้วย เมียมันนั่งแต่งหน้าเอาลูกนั่งตักลูกน่าจะล่วงหล่นดิฉันเตือนว่าควรจะเอาลูกไปใส่ คาร์ซีทซะถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่ามาเสียใจทีหลังอุบัติเหตุเกิดมาแล้วเด็กที่ไม่ได้มี อะไรผูกรัดไว้เลยเราเห็นตัวอย่างมาแล้วพุ่งออกนอกกระจกเราเห็นของจริงมาแล้วอย่ามาเสียใจที่หลังอันนี้คือแช่งเด็กเหรอคะ ถ้ารถพัทยามีปัญญาจะคิดได้แค่นั้นแล้วแต่ค่ะ เน้นการด่าอียานแล้วแต่ค่ะ แต่คุณอย่าลืมนะ คุณเคยเอาเรื่องคนนั้นคนนี้อะไรมาเล่าอะไรให้ฉันฟังบ้าง คุณอย่าลืมนะคะ คุณอย่าลืมว่า คุณเคยไปหลุดในช่องใครที่สั่งการว่า ด่าหวานใจกรรมกรได้เลยคุณอย่าลืมคุณมีปัญหาอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วคุณมุดไปนู่นไปนี่แล้วคุณก็พอถึงเวลาจับได้ไล่ทันคุณก็ไปอย่างงู้นคุณก็ไปอย่างนี้ ขนาดเสียงคุณออกมาชัดๆคุณยังแถไปได้เลย เพราะแบบนี้ช่องหลักแสนของคุณมันถึงไปไม่ถึงไหน เพราะคุณไม่มีคุณภาพคุณไม่มีปัญญาจะพัฒนาช่องคุณเอง
อันนี้เรื่องจริงไหม มันดูภาพพจน์ไม่ดีอ่ะมาต่อหลังจากนั้นก็คุยพี่ปีใหม่อ้าวทำไมอย่างนี้อะไรคุยไม่ได้หมายถึงบูมนะคุยเรื่องอนามัยเรื่องว่าเออไม่รู้จักเก็บเงินเก็บทองอะไรนี้พี่ปีก็บอกเราก็อยู่เราตรงนี้แหละเธอก็ช่วยไอ้น้าไปเออฟาดอียานพี่ปีเป็นคนพูดแหละเธอจะฟาดอียานก็ฟาดไป อ่าแล้วก็ไปช่วยน้องบูมขายของช่วงนั้นตอนดึกว่างถ้าตอนดึกว่างก็จะไปช่วยน้องบูมที่หลักคาไลนี่คือจุดประสงค์แค่นี้ แต่ตอนนี้
นี่ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันนั่งฟังบูมน้อยตลอดนะคะในไลฟ์ที่มีการพูดถึงดอกกุหลาบช่องดอกกุหลาบในช่วงท้ายๆว่าบางช่องเนี่ยบอกเป็นกรงเป็นกลางอะไรแล้วก็ไปเหมือนกับไปอวยฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการพูดถึงว่าช่องดอกกุหลาบเนี่ยโทรไปหาภรรยาเขาแล้วก็ขอร้องว่าอย่าไปฟาดลุงฟาดป้าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ให้เกียรติมาโดยตลอดแล้วทำไมมาทำกับเขาแบบนี้ตอนพอเขามีเรื่องกับไอ้น้า แล้วก็ไปเข้าข้างไอ้น้าอะไรอย่างนี้นี่นะคะดิฉันไม่ได้ฟังว่าเออมีเรื่องคุณปีใหม่เข้ามาด้วยหรือเปล่า คุณปีใหม่คนนี้น่าจะเป็นปีใหม่ที่เคยสนับสนุนอนามัยคุณปีใหม่เออ เดิมดูเหมือนจะเป็นปีใหม่ปลาร้าแซลมอนหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อพอพอมีปีใหม่ปีใหม่มะลิอะไรมาอีกคนหนึ่งก็มีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็ก็ขอบคุณนะคะคุณปีใหม่เรียกดิฉันอียานดิฉันยังไม่เคยเรียกอีปีใหม่สักทีนะก็จะเรียกคุณปีใหม่อย่างให้เกียรติมาโดยตลอดแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ชอบจะเรียกแบบไหนดิฉันเป็นคนที่ไม่ได้ยึดถือกับอะไรตรงนั้นจะอียานขออย่างเดียวอย่าอีย่นค่ะอีย่นแล้วมันนึกถึงแหลมประย่นกูหิวค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าทำไม การตอบน้องบูมของ รถพัทยาเนี่ยจะต้องมาพูดถึงว่าเออเอาคุณปีใหม่เข้ามาเกี่ยวเอามาอ้างเข้ามาเกี่ยวแต่เท่าที่ดิฉันทราบคุณปีใหม่ก็เป็น เอฟ ซี ของบูมแล้วก็สนับสนุนมาตอนหลังดูเหมือนจะมีปัญหากันเรื่องการซื้อของ เออ เรื่องเงินไม่ได้ส่งสั่งแล้วไม่อะไรอย่างนี้ ดิฉันจำไม่ได้แน่นอนแต่มันมีเรื่องการซื้อของแล้วเรื่องเงินเงินทองทองตอนนั้นบูมก็ขึ้นไลฟ์พูดถึงอยู่แล้วก็บูมก็มีปัญหากับแอดมินบางคนอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็กับผู้ใหญ่ใจดีบางคนคุณปีใหม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะดิฉันใช้คำอย่างนี้ดีกว่าดิฉันไม่มั่นใจแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม นางดอกกระทือพัทยาเนี่ยถึงจะต้องเอา ปีใหม่เข้ามาในการตอบบูม เพราะเท่าที่ฟังดูเหมือนจะไม่มีเรื่องปีใหม่หรือมีอันนี้ต้องขอให้คุณคุณท่านท่านที่มาดูคลิปช่วยตอบแทนด้วยละกันค่ะว่า บูมได้มีการพูดพาดพิงไปถึงคุณปีใหม่ไหม รถพัทยาเลยต้องเอามาพูดถึง แล้วก็ดูเหมือนจะพูดเกินไปนิดนึงนะคะ บูมพูดถึงกรณีเรื่องที่ รถไปสนับสนุนไอ้ไหล ในกรณีที่ไหลมีปัญหากับ บูม เรื่องที่บูมฟ้องพวยปวดหัวมาก ทำไม รถพัทยาต้องไปลากคุณปีใหม่เนี่ยเข้ามา แล้วก็มีการพูดกันถึงเรื่องปัญหาเงินเงินทองทองบูมต้องใช้เงินอะไรแบบนี้ไม่รู้ลากเข้าไปทำไมแต่ลากมาเพื่อประจานบูมหรือเปล่า ให้คนรู้ว่า สภาพคล่องของบูมค่อนข้างแย่ อันนี้ต้องฟังต่อนะคะ
พอรู้อยู่แล้วว่ามันเริ่มมีประเด็นที่พี่จริงๆไม่อยากพูดนะที่มีพอมีประเด็นเรื่องของ โอเคบูมไม่โอเคเพราะบูมต้องใช้เงินบูมต้องหมุนเงินและพี่คนนึงก็ติดโอนเงินให้ท่านไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เคลียร์จบแล้วใช่ป่ะแต่พี่ก็บอกแล้วพี่เลือกยืนอยู่ตรงนี้กับพี่ปีพี่บีนะแล้วก็ ไอเอยิวเพราะพี่จับกลุ่มของพี่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วแต่ประเด็นตรงนั้นเคลียร์ไปและถ้าพี่เป็นคนที่ขอบูมได้ตอนที่มีประเด็นตอนนั้นพี่ยังไม่เคยขอบูมมาบูมอย่าพูดถึงพี่เขาอย่าฟาดอย่าพูดถึงเพราะพี่ไม่ขอเพราะว่าพี่เข้าใจในมุมของบูมว่าบูมอยากระบายบูมอยากพูดในมุมของบูมพี่ก็รอจ้องจังหวะว่าให้บูมพูดพูดแล้วใจเย็นและอะไรที่พี่พอเคลียร์ได้พอเริ่มที่จะเคลียร์ได้รู้เรื่องพี่ก็ขึ้นไลฟ์และเคลียร์แล้วก็คุยหลังบ้านว่าเออจบในเมื่อพอพี่เขาจัดการเรื่องเงินเรียบร้อยแล้วพี่ถึงพูดเพราะตอนนั้นบูมพูดพี่ก็ไม่เคยขอ
เห็นไหมคะ เราจะรู้จักพวกสไตล์คนช่างเมาทั้งหลายอ่ะช่างเมาป้าข้างบ้านช่างเสือกเนี่ยช่างตอแหลทั้งหลายนี่ก็อุ้ยฉันไม่อยากพูดนะอุ้ยไม่อยากพูดเลยอ่ะอุ้ยเอาซะหน่อยละกัน นี่ขนาดไม่อยากพูดนะ ลงรายละเอียดยิบ ขนาดไม่อยากพูดนะคะถ้าอยากพูดขึ้นมาเนี่ยจะเละขนาดไหนคะ คือจริงๆปัญหามันไม่ได้เกิดกับคุณมันเป็นปัญหาของบูมกับปีใหม่ ทำไมคุณต้อง มาเปิดพื้นที่ให้คนนั้นคนนี้ไปเคลียร์ คุณเป็นศาลเหรอคะ คุณเป็นอะไรคุณเป็นทำไมต้องให้ให้ให้เขาคุยกันเองไม่ดีกว่าเหรอ พี่ก็ขึ้นไลฟ์เคลียร์คุณเป็นใครน่ะคุณเป็นเจ้าชีวิตคนนั้นคนนี้เหรอต้องขึ้นไลฟ์เคลียร์ ไอ้การที่เอาคนอื่นมาขึ้นเคลียร์ให้เนี่ยน่ะ เห็นชิบหายกันมานักต่อนักแล้วค่ะ คบกันไม่ได้คบกันไม่ติด อันนี้จริง เพราะฉะนั้นใครเขามีอะไร เราก็นั่งดูไป ถ้าเจ้าตัวเข้ามาถาม เราบอกเออช่วยหน่อยอันนี้ค่อยว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่เวลาเพื่อนเรามีปัญหากันที่ดีที่สุดก็คือนั่งดูเงียบๆอย่าเพิ่งไปออกอะไรก่อนถ้าอยากรู้อะไร ให้ถามเขาเงียบๆในฐานะเพื่อนเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยมึงสองคนเป็นอะไรกัน อยากคุยไหม มาคุยกันก่อนไหมเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอุ้ยพี่จะเป็นคนจัดการพี่จะไปขึ้นเคลียร์ไอ้พวกพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เนี่ยชิบหายมานักต่อนักละเคลียร์เรื่องคุณหวานใจกรรมกรเป็นยังไงล่ะเสียงหลุดไปแล้วจับมันได้เลย เล่นมันได้เลย ชัดเป๊ะ อีคนชอบเคลียร์เป็นอย่างนี้หมดค่ะแล้วคนชอบเคลียร์เนี่ยเป็นคนอุ้ยไม่อยากพูดแบบ แต่เรื่องแบบนี้ไม่อยากพูดเท่าไหร่อีพวกไม่อยากพูดเท่าไหร่เนี่ยกูเห็นแม่งตัวดีทุกตัวจริงๆ
เพราะพี่โตแล้วพี่แยกออก อะไรที่มันมีดราม่าบูมตอนนั้น ฟาดกับพี่ปีใหม่พี่ก็ไม่เคยมาขึ้นตอบโต้ แต่พี่ยืนของพี่กับพี่ปีใหม่มาตั้งแต่ต้น เอาตรงๆพี่รู้จักพี่ปีใหม่ก่อนบูมด้วยซ้ำไปขนาดมีประเด็นกันพี่ยังไม่ได้ว่าต้องปกป้องพี่ปีใหม่เลยนะเพราะว่าแยกเป็นประเด็นประเด็นใครประเด็นมัน เรายืนอยู่ตรงไหนเรายืนงั้นแต่เราก็เขามีประเด็นกันให้เขาเคลียร์กันก่อน เม้นดูด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะรถจะมาชี้แจงในส่วนของรถเพราะว่าบูมเขาถามรถมานะคะเม้นอะแอดมินดูด้วยนะเพราะว่าไม่อย่ามาเสี่ยมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคณะสวัสดีค่ะ นะคะอย่าเม้นเสี่ยมนะรถจะตอบว่ารถไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฝากดูเม้นด้วยนะนะคะประเด็นคือตรงนี้ แล้วเมื่อคืนขออนุญาตต้องพูดถึงลุงพลป้าแตน บูมบอกว่า พี่โทรไปขอบูมเกี่ยวก็บอกว่า อย่าว่าลุงป้าพี่ขอนะอย่าว่าลุงป้าอย่าว่าลุงป้าพี่ไม่ได้ขอนะบูม แต่ถ้าพี่ขอได้พี่ก็อยากจะขอ พี่ไม่จริงๆพี่อยากขอหมดแหละว่าอย่าด่าคนนู้นด่าคนนี้ไม่ได้ขอกับบูมอย่างเดียวขอทุกคนแต่ขอให้ด่าอียานคนเดียวถ้าพี่ขอได้นะบูม เพราะพี่ประเด็นคือพี่อยู่ที่อียาน
ตลกดีนะคะถ้าพี่ขอได้พี่จะขอให้ทุกคนอย่าด่ากันแต่ขอให้มาด่าอียานคนเดียว คุณน่าจะด่าอีก้อยนะคะเพราะถ้าอียานรู้ว่า อดีตของคุณไปยืนอยู่ตรงไหนมา มะพร้าวต้นไหนที่คุณยืนอยู่ผัวคุณเป็นอะไรยังไงเป็นง่อยเปรี้ยเสียขาอะไรยังไงฉันไม่เคยรู้มาก่อนถ้าอีก้อยไม่มาเล่าให้ฟัง ถ้าอีก้อยไม่มาบอกว่าคุณอยู่ใต้อุ้งตีนผัวยังไงคุณเป็นนอมินีของชาวต่างชาติในการเปิดนั่นเปิดนี่มันดูเป็นร้านของคุณแต่มันไม่ใช่ร้านของคุณ อันนี้อีก้อยเป็นคนเล่าเท็จจริงประการใดดิฉันไม่ทราบดิฉันพูดเล่าไปตามที่อีก้อยเล่านะคะ คุณเกลียดดิฉันตรงนี้เหรอตรงที่ดิฉันพูดให้คุณรู้ว่าอีก้อยลับหลังมันใส่คุณยังไง คุณเกลียดตรงนี้เหรอคะแล้วแต่ค่ะแต่ ดิฉันเห็นคุณแล้วดิฉันสมเพชมากกว่า แต่แล้วแต่คุณจะด่าอียานด่าอะไรแกจะเอาคลิปดิฉันไปนั่งเปิดทำมาหาแดกแล้วก็เออวิพากษ์วิจารณ์ทำหน้าทำตาทำตัวเป็นผู้ดีเลยเรื่องของคุณค่ะเรื่องของคุณเน้นด่าอียานคุณก็จะอ้างว่าเพราะอียานด่าเด็กอียานด่าตาด่ายาอียานด่าพ่อแม่คนแก่คุณน่าจะไปด่าอีต่ายบ้างนะคะ อีต่ายมันก็ด่าลูกฉันโดยที่ลูกฉันไม่ได้มารู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ไอ้ไหลมันก็ด่าพ่อแม่ฉัน ด่าลูกฉันด่าผัวฉันสารพัด ทั้งที่เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรเลยจริงไหมถ้าถ้าคุณตรรกะคุณจะเป็นแบบนี้ว่าด่าอียานเพราะอียานด่าเด็กอียานด่าตาด่ายายฉันก็ไม่ได้ด่ามาตั้งนานแล้วแต่ฉันไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เหรอคะ มีสิทธิ์ทำไมจะไม่มี ถ้าพ่อแม่ที่ไม่รู้จักสั่งสอนลูกอ่ะ ดิฉันก็น่าจะตั้งคำถามได้เมื่อ สั่งสอนลูกมึงวันไหนกูถามหน่อย ไอ้ไหลมันสารเลวขนาดนี้มึงจะสั่งสอนมันวันไหน มีสิทธิ์ถามไหมคะมีค่ะ มี แล้วบอกเลยว่าที่ไปแจ้งความอะไรดิฉันเนี่ยดิฉันเรียนกับคุณตำรวจไปตามตรงว่าการกระทำของแม่ที่ทำแบบเนี้ยดิฉันมีสิทธิ์จะตั้งคำถามไหมในเมื่อเขาทำในที่สาธารณะดิฉันมีสิทธิ์จะตั้งคำถามไหมว่านี่มันคือหน้าที่ของแม่เหรอ อันนี้มันใช่เหรอ เป็นแม่ต้องมานั่งนินทาลูกใช่เหรอ คดีนั้นมันถึงไม่ไปถึงไหนเพราะที่ฉันบอกกับตำรวจไปตรงๆอย่างนี้ค่ะ ทีนี้มาดูดิฉันคิดว่าตอนนี้ น้องบูมกับน้องหมวยต้องมาตอบแล้วล่ะ เพราะบูมบอกว่าเขาไม่ได้โทรบอกกับบูมแต่เขาโทรบอกกับหมวยเพราะฉะนั้นหมวยก็ต้องมาบอกกับบูมอีกทีหนึ่งบูมถึงได้รู้จริงไหมคะ แต่ ดอกกระทือเนี่ยบอกว่าเขาไม่เคยโทรขอกับบูมขนาดเรื่องปีใหม่เขายังไม่เคยโทรขอเรื่องไอ้พวยกับอีถึก เขาไม่เคยโทรขอ เรื่องด่าลุงด่าป้าเรื่องฟ้องลุงฟ้องป้าเขาไม่เคยโทรขอ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำพูดของอีดอกกระทือว่าฉันไม่เคยไปขอกับเธอแต่บูมบอกว่าเธอมาขอกับเมียฉัน บูมต้องออกมาพูดแล้วล่ะค่ะว่าระหว่างบูมกับดอกกระทือใครโกหก ต้องออกมาพูดแล้วล่ะค่ะดิฉันอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้มันเป็นคำพูดของคนสองคนที่ชนกันเมื่อคืนบูมบอกว่าอีดอกกระทือ โทรขอกับหมวย อีดอกกระทือวันนี้บอกว่ากูไม่เคยขอกูไม่เคยขอกูไม่เคยขอใครพูดจริงพูดเท็จ ทั้งสองฝั่งคงต้องดีเบตกันให้คนได้รู้ เพราะคุณนำออกมาเสนอในสื่อสาธารณะแล้วทุกคนก็เชื่อ คำพูดคุณไปแล้วเมื่อคืนทุกคนก็เชื่อว่าอีนี่ยุ่งอีกแล้วเพราะอีนี่ก็มีแนวโน้มที่จะยุ่งอีดอกกระทือมันยุ่งไปทั่วหมดไม่ต่างอะไรกับอีก้อยมันถึงด่ากันแล้วก็มาจูบปากกันได้เนี่ยนะคะทีนี้ แต่วันนี้ดอกกระทือบอกฉันไม่เคยพูดฉันไม่เคยพูดดูนะอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เวลาที่เข้าไปเม้นในช่องไอ้ไหลมันไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ที่คนเขาเห็นที่เขาแคปไปให้กันดูเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันคิดว่า คุณบุมน้อยร้อยเอ็ด รวมทั้งภรรยาด้วยเพราะมันพาดพิงไปถึงคุณ โดยปริยาย เพราะว่าบูมบอกว่า บูมไม่ได้รับสายโดยตรงแต่อีดอกกระชือโทรไปหาหมวย ภรรยาของบูมเพราะฉะนั้นก็คงต้องตอนนี้ปิงปองมันกลับไปที่บูมแล้วว่าที่บูมพูดจริงหรือเปล่ามีหลักฐานไหมบูมคงต้องตอบนะคะฝากด้วยค่ะน้องบูม